อยากให้ภาพขายดีให้ถ่ายมุมกล้องแบบนี้สำหรับมุมกล้องที่ขายดีในงานสต็อกเนี่ยจะเป็นมุมกล้องที่เป็น close up นะครับเพราะว่ามุมกล้องที่เป็น close up เนี่ยมันจะสื่ออารมณ์ได้ดีกว่านะครับมันจะสื่ออารมณ์ได้ชัดเจนอ่าได้รุนแรงและมันดูมี feeling มี emotion ที่รุนแรงกว่านะครับซึ่งลูกค้าจะชอบมุมกล้องแบบนี้เป็นพิเศษเลยนะครับผมขอยกตัวอย่างเลยนะเพื่อให้เห็นภาพอ่าผมจะลองสุ่มบาง keyword นะครับอย่าง keyword เกี่ยวกับวันแม่นะครับ Mother Day นะครับถ้าเราลอง search keyword นี้นะครับแล้วลองเลื่อนๆดูหน้าขายดีเนี่ยอ่าก็จะเห็นว่าจะใช้มุมกล้อง close up นะครับก็จะใช้เลนส์ tele เนี่ยถ่ายเจาะเข้าไปเห็นไหมครับก็จะ crop แค่บริเวณหน้าอกนะครับก็จะเห็นสีหน้าของแม่แล้วก็ลูกอย่างชัดเจนนะครับเช่นอ่าแม่ลูกกอดกันแม่ลูกหอมแก้มกันแบบนี้นะครับก็คือมุมกล้องแบบประมาณนี้อ่า close up แค่หน้าอกกับส่วนหัวนะครับก็จะสื่อ feeling สื่ออารมณ์แล้วก็มองเห็นสีหน้าชัดเจนนะครับอ่าภาพแนวนี้ถ่าย close up จะขายดีกว่านะครับอ่าลองอีก keyword หนึ่งนะครับอ่าผมใช้ keyword ว่า hope นะครับเกี่ยวกับความหวังเห็นไหมครับอันนี้ภาพแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะถ่ายด้วยมุมกล้อง close up เห็นไหมครับเช่น close up ที่มือเห็นไหมครับมันจะสื่อความหมายแบบรุนแรงมากเลยว่าเออมันเกี่ยวกับความหวังอ่ะเกี่ยวกับการอธิษฐานสวดมนต์ทำนองนี้นะครับอ่าก็แบบคนกำลังอธิษฐานก็มีการ close up เห็นไหมครับหรือว่าคนกำลังชูมือเนี่ยก็มีการ close up ที่มือเห็นไหมครับหรือว่าเป็นการ close up ที่ต้นไม้ต้นเล็กที่กำลังเติบโตก็คือภาพแนวนี้มันต้องการสื่อความหมายอย่างรุนแรงและอย่างชัดเจนการถ่ายแบบ close up จึงตอบโจทย์ภาพแนวแนวนี้นะครับลักษณะนี้อ่ะอีกถ้าตัวอย่างหนึ่งนะ keyword cry นะครับร้องไห้อันนี้ชัดเจนเลยนะครับมีหลายภาพเลยแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจาก close up ที่หน้านะครับบางภาพนี่แบบ close up เยอะมากอะ super close up เลย close up ตรงตานะครับแล้วก็มีแบบหยดน้ำตาไหลลงมานะครับอ่าภาพอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าถ้าใครอยากเอาดีในงานสต็อกเนี่ยนะครับอ่าพวกเลนส์ tele เลนส์ macro เลนส์ที่สามารถถ่ายเจาะได้เนี่ยคุณต้องมีติดบ้านเอาไว้นะครับจำเป็นต้องมีเลยมันจะช่วยให้คุณขายดีนะมุมกล้องหรือว่าการถ่ายแบบ close up เนี่ยคุณพยายามฝึกถ่ายให้เก่งคุณจะทำเงินจากมันได้นะครับโอเคผมจะยกตัวอย่างคลิปวิดีโอนะครับที่ผมขายได้จริงนะจากการถ่าย close up นะครับโอเคผมจะยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับผมก็ให้นางแบบเนี่ยนั่งบนเตียงนะครับแล้วก็แบบทำท่าร้องไห้นะครับแบบนี้อ่าผมก็แบบถ่ายแบบมุมกว้างไงเห็นหัวเห็นลำตัวเห็นขาด้วยนะครับก็คือเห็นครอบคลุมทั้งหมดเลยก็สรุปว่าคลิปนี้ยังขายไม่ออกนะครับแต่ว่าผมก็ถ่ายอีกช็อตหนึ่งนะครับเป็นช็อตแบบ close up ไงก็เป็นช็อตนี้นะครับก็เห็นแค่ตั้งแต่แบบหัวไหล่หน้าอกนะครับขึ้นไปบนหัวนะครับเห็นแบบบริเวณแค่นี้ก็จะสื่ออารมณ์ได้ดีกว่าไงเห็นสีหน้าแบบในเงามืดนะครับปรากฏว่าภาพนี้ขายได้นะครับแต่ว่าภาพแรกยังขายไม่ได้เลยภาพนี้ผมขายได้ก่อนเห็นไหมครับถ่ายแบบ close up เนี่ยถ้า เนื้อหาหรือคอนเทนต์ของภาพเนี่ยมันสื่ออารมณ์บางอย่างเนี่ยการถ่ายแบบเจาะหรือ close up เนี่ยมันขายดีกว่า พอได้ไอเดียไหมครับ อันนี้แบบตัวอย่างเห็นๆเลยอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอ่าอย่างนี้ก็เป็นการถ่ายแบบให้นางแบบเนี่ยใส่ชุดหมอนะแล้วก็แบบทำท่าเหมือนกำลังจะฉีดยาใช่ไหมถือเข็มฉีดยา อันนี้ผมก็ว่า close up แล้วนะ แต่ว่าผมลองถ่ายอีกช็อตหนึ่งนะครับแบบ super close up เลยถ่ายแค่แบบเห็นหน้านะครับผลปรากฏว่าคลิปนี้ขายได้ก่อนนะครับคลิปแรกยังขายไม่ได้เลยนะคลิปนี้เป็นมุมกล้อง close up ขายได้ก่อนเห็นไหมครับมุมกล้องที่เป็น close up เนี่ยมันจะสื่ออารมณ์ได้รุนแรงและอ่ามันส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่านะครับโอเคอีกตัวอย่างหนึ่งอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยตั้งกล้องถ่ายด้วยมือถือนะครับด้วยกล้องมือถือ อันนี้ผมเล่นเองแสดงเองนะก็คือเดินขึ้นบันไดนะแล้วผมก็ใช้มุมกล้องแบบ close up นะครับถ่ายแค่ขาไม่ต้องเห็นทั้งตัวถ่ายแค่ขาพอ เพราะว่าต้องการสื่ออารมณ์นะครับอารมณ์เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวไงแบบความน่ากลัวนะครับความรุนแรงแบบเดินแบบกำมือแล้วก็แบบเดินแบบขึ้นบันไดนะครับสื่อถึงความน่ากลัว ผมก็จะ crop แค่บริเวณขาเท่านั้นนะครับก็คือภาพที่มันมีการแบบเจาะจง มีการ crop มีการซูม มีการ close up แบบเฉพาะส่วนอะไรเงี้ยมันจะสื่ออารมณ์ได้รุนแรงกว่าภาพมุมกว้างเห็นไหมครับและคลิปนี้ผมก็ขายได้แล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะครับก็พอจะเข้าใจนะครับคอนเซปต์ของการถ่ายด้วยมุมกล้อง close up เนี่ยมันทรงพลังมาก แต่เนื้อหาของภาพเนี่ยก็ต้องเป็นแนวที่ต้องการสื่ออารมณ์ด้วยนะครับมันจะเหมาะกับการถ่ายมุมกล้องแบบนี้นะครับ close up โอเค หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์นะครับการขายวิดีโอออนไลน์ก็สามารถที่จะติดตามช่องผมได้นะครับช่อง Boygo Photo ผมก็ทำคอนเทนต์นะครับทำคลิปสอนฟรีๆเอาไว้มากมายเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูความรู้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเรียนรู้อย่างลงลึกและเป็นระบบผมก็มีคอร์สสอนด้วยนะครับชื่อคอร์สว่าหาเงินจากกล้องมือถือก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์อย่างลงลึกและเป็นระบบนะครับถ้าใครสนใจสามารถที่จะไลน์มาหาได้นะครับ ไลน์ at boygophoto นะครับทักมาเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดคอร์สนะครับราคาแล้วก็เนื้อหาของคอร์สเนี่ยกลับไปให้ดูนะครับหรืออาจจะ inbox มาทางเพจก็ได้นะครับเพจ Boygo นะครับใน Facebook โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ